สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มีตู้เย็น สอง ประตูตัวใหม่ของ SAMSUNG มาแนะนำให้เบิ่งครับ เป็นตู้เย็นที่มีการทำความเย็นอยู่ช่องด้านบน และก็ใช้พัดลมในการกระจายความเย็นจากข้างบนลงข้างล่าง ซึ่งรุ่นนี้ก็มีช่องกระจายความเย็นอยู่ทุกชั้นเฮ็ดให้เย็นอย่างทั่วถึงและก็สม่ำเสมอครับ และก็รุ่นนี้สามารถทนต่อแรงดันไฟฟ้าที่บ่เสถียรได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงสามร้อย โวลต์ เฮ็ดให้เวลาไฟตกหรือไฟเกิน ตู้เย็นก็ยังทำงานปกติ ส่วนสเปคอื่นๆมีหยังแหน่ ไปเบิ่งกันเลยครับ อันดับแรกเรามาเบิ่งดีไซน์ของเขาครับ ออกแบบดีไซน์เป็นสีดำ พรีเมียม สวย ทันสมัย เข้าได้กับทุกสไตล์ห้องครัวกันเลยทีเดียว ชั้นวางด้านในเป็นบานสไลด์ครับ สามารถดึงออกมาได้ ใช้งานสะดวกสบายในการหยิบจับของที่อยู่ด้านในได้ง่าย รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า กิโลพู้นครับ ต่อมาก็เป็นกล่องเก็บผักและผลไม้ที่มีขนาดใหญ่และก็กว้าง เก็บของได้หลายครับ อันนี้เป็นแผ่นกักเก็บความชื้นให้เหมาะสมกับผักและผลไม้ครับ ถ้าความชื้นหลายเกินไป มันก็จะระบายความชื้นออกมา เฮ็ดให้ผักกับผลไม้นี่สดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เทคโนโลยีก็เป็นดิจิตอลอินเวอร์เตอร์เฮ็ดให้เสียงนี่เงียบ ความทนทานยาวนานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี โดยได้รับการรับรองจากประเทศเยอรมนี การกินไฟก็ประหยัดครับ เพราะว่าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ รับประกันคอมเพรสเซอร์ก็ยาวนานกว่า สิบ ปี ยอดขายก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกพู้นนะครับ มาเบิ่งด้านในช่องข้างบนกันครับ หม้องเฮ็ดน้ำแข็งก็เป็นแบบมือบิด ใช้งานง่าย สามารถถอดได้ทุกส่วนถ้าอยากให้มีพื้นที่กว้างขึ้น เป็นระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัติ บ่ต้องเสียเวลากด รอยต่อบ่มีซิลิโคนในการผลิต เฮ็ดให้บ่เป็นเชื้อราตามรอยต่อต่างๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวช่วยขจัดกลิ่น แล้วก็ดูดซับกลิ่น ซึ่งเฮ็ดมาจากผงถ่านกัมมันต์ หากตู้เย็นเริ่มมีกลิ่น เพียงแค่ถอดออกมา แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง ประสิทธิภาพในการกำจัดกลิ่นก็สิกลับมากำจัดกลิ่นได้ดีอีกคือเก่า บัดเทื่อนี้เรามาเบิ่งขอบยางประตูครับ เป็นขอบยางประตูที่หนา เคลือบสารยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรีย ช่วยให้เก็บความเย็นได้เป็นอย่างดี ประตูบ่เปิดเอง และก็สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ครับ ครับผมเป็นจั่งใดกันแน่ครับสำหรับตู้เย็น สอง ประตู แปดจุดสี่ คิว ของ SAMSUNG เบิ่งเบิ่งแล้วก็คุ้มค่าเป็นตาเอาไปใช้อยู่เดะครับ บริการหลังการขายก็ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ปีหนึ่ง คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี อันนี้ดูแลกันยาวๆเลยครับ หากมีอาการผิดปกติในระยะเวลาประกัน โดยการโทร call center หนึ่งสองแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยบ่มีมื้อหยุดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ